สวัสดีครับ ช่าง NANOTECH มาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับ เนื่องจากโดนลูกค้าเคลมมาหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ซื้อจาก ต่างประเทศ หรือว่าลูกค้าที่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับ ทักมาขอความช่วยเหลือจากทางร้านนะครับ สินค้ามีปัญหาเปิดไม่ติดเรื่องซอฟต์แวร์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ทางร้านเลยต้องขอดูตัวสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ว่ามีโลโก้หรือไม่ นะครับ แล้วก็คำสั่งซื้อนะครับในการเคลม ถ้าเป็นของแบรนด์ NANOTECH เราจะมีบริการนะครับ หลังการขายจะมีแอดมิน มีทีมช่างตอบนะครับ ทุกปัญหา แล้วสินค้าถ้ามีปัญหาในระยะเวลาที่รับประกัน ทางร้านจะเปลี่ยนสินค้าใหม่เลยนะครับ ไม่ซ่อมนะครับ ในระยะเวลาประกัน แบรนด์ NANOTECH จะเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นสินค้าตัวใหม่เลยนะครับ นี่คือการบริการหลังการขายนะครับ ที่ดีของทางร้านนะครับ ซึ่งลูกค้าตรงนี้แฮปปี้มากนะครับ นะครับ แล้วก็วันนี้จะมายกตัวอย่างนะครับ กล้องนะครับ ที่เป็นแบรนด์ของ NANOTECH นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมา นี่นะครับ จะมีโลโก้นะครับ นี่นะครับ เมนูจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ภาษาไทยนะครับ เราปรับปรุง ให้เป็นภาษาไทยที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราขายสินค้าในประเทศไทย นะครับ สินค้า จะเป็นภาษาไทยที่อ่านได้นะครับ ไม่เป็นภาษาต่างด้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงาน โอ อี เอ็ม นะครับ งาน โอ อี เอ็ม นะครับ จะมีหลายโรงงานที่จะผลิตสเปคอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ รุ่นเดียวมีถึง สี่ ห้า หก เจ็ด สเปคนะครับ นี่ไม่มีโลโก้นะครับของ โอ อี เอ็ม นะครับ แล้วเรามาดูเมนูกันนะครับ ภาษา เดี๋ยวมาดูเมนูภาษากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวภาษาไทย เป็นงาน โอ อี เอ็ม นะครับ หรือว่าซื้อจากต่างประเทศนะครับ เรามาดูกันนะครับอ่าอันนี้เป็นของ NANOTECH นะครับแบรนด์ NANOTECH นะครับ มาดูนะครับ เมนูต่างๆนะครับ ภาษาไทยชัดเจนนะครับ นี่นะครับ บันทึกเสียง นะครับ โหมดไมโครโฟนนะครับ ต่อไมโครโฟนได้ ต่อเว็บแคมได้นะครับ โปรแกรมรักษาหน้าจอ เปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ ภาษานะครับ format ระบบนะครับ มีหมดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ แล้วดูนะครับ ตัวนี้จะมี กัน เลนส์เป็นรอยนะครับ จะมีกระจก cover อีกทีนะครับ นี่คือตัวท็อปเลยนะครับ ของรุ่นนะครับ ตัวท็อปของรุ่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวที่ไม่ท็อปหรือว่าเกรดต่ำลงมาจะเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้ามีอะไรโดนเลนส์นี่คือจะเป็นรอยนะครับนี่ครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ นี่นะครับ แล้วเรามาดูภาษากันนะครับ ตัวภาษาที่เป็นของ โอ อี เอ็ม ที่ไม่ใช่ของแบรนด์ NANOTECH นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ลูกค้าจะได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าเราโดนเคลมมาเยอะที่ไม่ใช่สินค้าของ NANOTECH เราก็เลยต้องขอดูคำสั่งซื้อแล้วก็ขอดูเครื่อง ว่ามีโลโก้ไหมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้แบรนด์ NANOTECH นะครับ อันนี้งาน โอ อี เอ็ม นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ภาษาไทยนะครับของ NANOTECH นะครับ นี่ครับอย่างเช่นภาษาต่างด้าวที่เรียกภาษาต่างด้าวเรียกไงนะครับ นี่ นี่ครับ เขาพยายามจะแปลครับ แปลภาษาไทยให้ ให้ ให้ได้ตามภาษาของคนไทยนะครับ แต่ ยังทำไม่ได้เนื่องจาก technician ของเขาไม่ไม่ใช่คนไทยนะครับ เวลาทำเฟิร์มแวร์ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นตัวยึกยือยึกยือครับ ภาษาต่างด้าวนะครับ อันนี้เป็นของ NANOTECH นะครับ อันนี้คือคนไทยเขียนซอฟต์แวร์นะครับ นี่นะครับ technician ของเรานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อป เราเลือกใช้ตัวท็อปนะครับ เลนกระจกกันรอยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้นะครับ สินค้ามีหลากหลายชนิดนะครับ หลากหลายประเภท แล้วก็หลากหลายสเปค แล้วก็มี หลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกร้านที่ไว้วางใจได้ ในการสั่งสินค้านะครับ แล้วก็ดูบริการหลังการขายด้วยนะครับ เวลาซื้อไปแล้วจะได้ตรงปก แล้วก็มีการ ดูแลบริการหลังการขายนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ